Toyota CHR 1.8 Hybrid High รถปี 2020 ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 1,159,000 บาท ราคาตั้งขายวันนี้อยู่ที่ 69,000 บาทเท่านั้น ลดจากป้ายแดงมา 500,000 กว่าบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39% ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 1,100 บาทตลอดสัญญา สามารถผ่อนได้ทุกอาชีพ ใครที่กำลังมองหารถ CHR 5 ประตูแบบ SUV สีแดงสวยๆ แบบนี้ดูให้จบคลิป สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ พบกับน้ำฝนเพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ที่เปิดมาแล้วมากกว่า 25 ปี มีรถให้เลือกชมมากกว่า 400 คัน วันนี้น้ำฝนพาพี่ๆมาชมตัว Toyota CHR 1.8 Hybrid High รถปี 2020 เป็นตัวท็อป สีแดงสวยๆ แบบนี้เลขไมล์แค่ 90,000 โลเท่านั้นเองค่ะพี่ๆ สามารถผ่อนได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร พ่อค้าแม่ค้า พนักงานสายออฟฟิศหรือว่าจะเป็นข้าราชการ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศด้วยสำหรับพี่ๆที่ไม่สามารถมาจัดไฟแนนซ์ได้ที่กรุงเทพ บริษัทตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 รถมือสองที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรี ใครที่สนใจนะคะพี่ๆ สามารถติดต่อมาหาน้ำฝนได้เลย ที่นี่มีตรวจสภาพรถให้ 215 จุดจากบริษัทเช็คมาตรฐานเยอรมัน มีใบเซอร์ มีใบประเมินออกให้ ที่สำคัญมี 10 สถาบันการเงินรองรับ มาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอน มาค่ะพี่ๆ เดี๋ยววันนี้เราพามาชมตัวท็อปกัน เป็นตัว CHR เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ไฟหน้ากัน ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light ให้แบบ Light Guiding มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ รถคันนี้ออกแบบดีไซน์แบบทรงสปอร์ตสวยๆ ดีไซน์เลิศมากค่ะพี่ๆ นี่สวยๆ ตัวกระโปรงหน้าสันคมกริบค่ะพี่ ไม่มีบุบมียิ้มแน่นอน ตัวโคมไฟไม่มีแตก ไม่มีร้าว ไม่มีไอน้ำนี่ ส่วนจุดเชื่อมต่อของตัวรถไม่มีอ้าค่ะพี่ๆ รุ่นนี้มีอะไรนะพี่ๆ มีนี่ มาให้รอบคันสี่คันเลย โป่งซุ้มล้อแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีบุบค่ะพี่ๆ มากับล้อขอบ 17 นี่ ล้อใหญ่ๆ สวยๆ เป็นล้อแม็กตัดอลลอยทูโทนปัดเงา รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ ด้านหน้า 4 จุด ด้านหลังอีก 4 จุด นี่ เรามาต่อกันที่ด้านข้าง ด้านข้างจะเป็นกระจกมองข้าง เป็นพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวในตัว มีระบบเตือน สัญญาณเตือนมุมอับ นี่ ที่จับจะเป็นสีตัวเดียวกับตัวรถ นี่กระจกเดิมๆจากโตโยต้าค่ะพี่ๆภายในจะเป็นโทนสีดำนี่ มาพร้อมกับหลังคา Black Roof หลังคาดำตัดกับสีแดงสวยมากเลยค่ะพี่ๆ รถถือว่าใช้งานไม่มาก ถ้าปี 2020 กับเลขไมล์ 90,000 โล นี่ล้ออีกข้างหนึ่งโป่งซุ้มล้อซ้ายขวาไม่มีบุบค่ะพี่ๆ ให้ดูแบบนี้เลย ตัวไฮบริดยังอยู่ครบ กระจก ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบตั้งเวลาอัตโนมัติได้ นี่ ฝั่งนี้ก็ระบบเตือน ที่จับสีเดียวกับตัวรถ กระจกอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นโตโยต้า ภายในเป็นโทนสีดำแบบนี้เลย ทรงสปอร์ต เบาะคู่หน้าทรงสปอร์ต นี่หลังคา Black Roof มาพร้อมกับครีบฉลาม shark fin มีสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ ข้างหลังมีที่ปัดน้ำฝน ข้างหลังสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED โลโก้ทะเบียน 1869 นี่โลโก้ยังอยู่ครบ สีแดง สวยๆ สีแดงตอนนี้ที่ร้านจะมีอยู่ 2 คันนะคะพี่ๆ ถ้าเป็นสีแดง อันนี้จะ 90,000 แต่ว่าอีกคันนึงจะประมาณแสนต้นๆเดี๋ยวขออนุญาตเปิดข้างหลัง ข้างหลังจะเป็นเปิดปิดแบบ ไฟฟ้า นี่ สามารถวางของได้เยอะ ได้จุกๆ เบาะพับปรับได้ นี่ ตัวน็อต เม็ดน็อต ไม่มีเคลื่อน ตัวเม็ดอาร์ตต่างๆ อันนี้จะเปิดปิดแบบไฟฟ้านี่ แสงค่อนข้างเยอะ เรามีปรับสภาพรถให้นะคะพี่ๆมีสปาให้ มีตรวจสภาพรถที่สำคัญมีตรวจสภาพรถให้ถึง 215 จุด วารันตีศูนย์ค่ะพี่ๆ ใครได้ไปคุ้มแน่นอน นี่ เดี๋ยวเราไปชมกัน ห้องเครื่องด้านในดีกว่านี้ น่าใช้สุดๆสำหรับรุ่นตัวท็อปนี้ ออกแบบดีไซน์ได้ทรงแบบสปอร์ตมาก เดี๋ยวเราไปชมด้านในห้องเครื่อง ห้องโดยสาร ตกแต่งด้วยโทนสีดำ อันนี้จะตกแต่งด้วยแบบลาย diamond หุ้มหนัง อันนี้หุ้มหนัง นี่จะเป็นสีเป็น no black มีระบบต่างๆ มี central lock นี่เปิดปิดกุญแจที่จัดเป็นแบบโครเมียม มีที่วางแก้วตรงนั้นลำโพง 6 ตำแหน่ง มีถุงลมนิรภัยให้ถึง 7 ตำแหน่งนะคะพี่ๆ เบาะคู่หน้า เบาะนั่งคนขับจะปรับได้ 6 ทิศทาง ส่วนเบาะคนนั่งข้างปรับได้ 4 ทิศทางนี่เบาะยังใหม่ ๆ เลยค่ะ เป็นเบาะหนังเดินด้ายสีเทาแบบนี้ เบาะคู่หน้าจะเป็นทรงสปอร์ต มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นี่ มีรับสายวางสาย มีเพิ่มเสียงลดเสียงเป็น นี่ มีระบบกันออกนอกเลน มีกันชนอัตโนมัติต่างๆ มีปุ่มกดสตาร์ท ออปชันค่อนข้างจัดเต็มค่ะพี่ๆ คันนี้ เพราะว่าเป็นตัวท็อปเนาะ นี่ อันนี้ตกแต่งคอนโซลด้วยหนังดำ เอ้ย ขออภัยหนังน้ำตาล เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปสตาร์ทรถให้พี่ๆชม นี่ ไมล์จะอยู่ที่ 90,000 โลเนี่ยค่ะพี่ 90,000 โลกับ 300 นี่มีระบบต่างๆ ค่อนข้างจัดเต็ม ออปชั่นจัดเต็มแน่นอน จอทัชสกรีนแบบนี้เลย มีวิทยุบลูทูธเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แอร์อัตโนมัติ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะพี่ๆ นี่เพิ่ม ลด มีเบรกมือไฟฟ้า อันนี้จะเป็นที่วางแก้ว อันนี้เป็นที่พักแขน สวยๆแบบนี้เลยค่ะ มีกระจกแต่งหน้า มีไฟให้ทั้งสองฝั่ง แบบนี้เลย นี่เปิดปิด ข้างหลังก็มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ 4 ข้างหน้าก็ 4 จุด มีแอร์แบ็กให้ถึง 7 ตำแหน่งนี่ค่ะมองจากด้านหน้าข้างหลัง ข้างหลังปรับเบาะได้แยกอิสระได้ 60 40 เดี๋ยวเราไปดูแล้วเราไปนั่งข้างหลัง ด้านหลังได้แบบนี้เลย เบาะยังใหม่ๆ แยกพับปรับแยกอิสระได้ 60-40 นี่ค่ะมองจากด้านหลัง ถือว่ากว้างนะคะพี่ๆ ภายในกว้าง สวยทรงสปอร์ตมากๆ ผ่อนเริ่มต้น 10,100 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนได้ทุกอาชีพสำหรับลูกค้าเครดิตดี ใครได้ไปรับประกัน โครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอน ตัวน็อตต่างๆนี่ค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งสวยๆแบบนี้เลย สำหรับใครที่สนใจนะคะพี่สามารถมาทดลองขับได้ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นี่ อันนี้ฝั่งคนนั่งข้าง เบาะพับได้ 4 ทิศทาง แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะพี่ๆนี่ ตกแต่งด้วยไดมอนด์แบบนี้ ตัดกับสีเป็น no black ข้างใน ตรงนี้จะเป็นสีดำแบบเป็น no black อันนี้จะตัดด้วยหนังสีน้ำตาล นี่ก็แบบโครเมียม อันนี้นั่งข้างแบบนี้นั่งได้แบบสบายๆเลยค่ะพี่ๆ นี่ ใครได้ไปคุ้มแน่นอนสำหรับตัว CHR 1.8 Hybrid High ราคาป้ายแดง 1,159,000 บาท ลดจากป้ายแดงมา 500,000 กว่าบาท เหลือที่ 609,000 บาทเท่านั้น นี่ เดี๋ยวเราพาไปชมตรง ห้องเครื่องยนต์กัน เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องยนต์กันค่ะพี่ๆ ตัวท็อปรุ่นนี้จะเป็น เครื่องเบนซิน 1.8 ลิตรทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 122 แรงม้านี่ ภายในยังสะอาดยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะพี่ๆ เป็นรถงานปลดหน่วยระวาง ไมล์ 90,000 โล ราคาป้ายแดง 1,159,000 บาท ราคาตั้งขายวันนี้อยู่ที่ 609,000 บาทเท่านั้นนี่ ใครได้ไปคุ้มแน่นอน เป็นสีแดงสวยๆแบบนี้เลย ฝากระโปรงเดิมๆค่ะพี่ๆ นี่ตัวเม็ดอาร์ตตัวน็อตไม่มีเคลื่อนยังอยู่เหมือนเดิม ใครได้ไปคุ้มแน่นอนสำหรับตัว Toyota CHR 1.8 Hybrid High รถปี 2020 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 1,100 บาทเท่านั้น ใครได้รถคันนี้ไปทั้งออกแบบดีไซน์สวย ทั้งออปชั่นจัดเต็ม คุ้มแน่นอนค่ะพี่ ใครได้ไปมีตรวจสภาพให้มีปรับสภาพมีทำสปาให้ครบ สามารถผ่อนได้ทุกอาชีพ มาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอน มีรถให้เลือกชมมากกว่า 400 คัน ใหญ่ที่สุดเป็นรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรี เป็นรถเกรด A รถสภาพดี ถ้าลูกค้าสนใจสามารถมาชมได้ที่เสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์ สำหรับวันนี้นะคะพี่ๆ ใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามน้ำฝนไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตรถเข้ามาใหม่ๆสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ